สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ มาแล้วน้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ วันนี้จะปลูกต้นอะไรดีนะ
ต้นที่อยู่หน้าเรานั่นนะครับ
โอ้โหต้นนี้เหรอ
มันชื่อว่าต้นอะไรครับ ชื่อว่าต้นอะไรเหรอ
อ๋อ ต้นนี้คือริบบิ้นชาลีครับ
โอ้
สวยไหมลูก
สวยมากครับ
ดูสิลูกเวลา
แล้วก็ชอบมากด้วย
เวลาที่มันโตมากๆนะ ริบบิ้นชาลีของสวนเราก็จะมีสามสีนะลูก มีสีชมพู อ่า สีทอง แล้วก็สีเขียวอมม่วง อันนี้เขียวอมม่วงเห็นไหม สีม่วง <laughs> สวยมากเลย
น่าจะมีสี่พันแล้วนะครับ เพราะว่า
อือหือ
มันมีสีม่วงข้างล่างด้วย
อ๋อ อันนี้มันเวลาที่มันอยู่ในร่มมากๆ สีมันอาจจะเปลี่ยนได้ลูก
อ๋อ
อ่ะมาเลยค่ะ เริ่มเลย
ใส่ถุงมือก่อน
อ่ะก่อนก่อนปลูกต้องใส่ถุงมือก่อนลูก ป้องกัน อ่ะ ถูถูมือให้ให้มือมันลื่น ใส่ถุงมือง่าย อ่ะหนูยื่นยื่นมือตามหาใส่นะลูก มันไม่ใส่ตามมือครับ เออแบบนี้มันง่ายดีนะ ริบบิ้นชาลีนะลูก อ่า มันจะเป็น มันจะเป็นต้นไม้ที่มีรากเล็กๆ ทีนี้เราก็จะต้องผสมดินปลูกให้เขาหลวมๆ
โอเค
ดินไม่แน่น โอเค อ่ะ ตอนแรกเราจะต้องมาดูส่วนผสมของดินปลูกนะลูกนะ อ่ะ อันแรกก็จะเป็นขุยมะพร้าว แต่ขุยมะพร้าวเราจะต้องร่อน
คุณครูครับเรา
อืมเราต้องร่อนก่อน
มา
เพราะว่าถ้ามันชิ้นใหญ่ๆ รากมันจะเดินลำบาก เวลาที่มันโต อ่ะ ก็จะร่อนเบาๆ ทำเบาๆค่ะ ร่อน ส่วนกากที่เหลือเราก็จะแยกออกนะครับ
เดี๋ยวหนูลองร่อน
อ่ะร่อนร่อนอย่าทำแรงมันจะเข้าจมูก
ร่อน
อืม
ต้องร่อนต่ำๆใช่ไหมครับ
ครับ มันจะได้ไม่เข้าจมูกลูก อ่ะ เสร็จแล้ว อันที่สองก็คือพีทมอส พีทมอสคงไม่ต้องร่อน เพราะว่ามัน มันละเอียดอยู่แล้วลูก เราแค่บีบ เอ่อ ตรงไหนที่มันเป็นก้อนๆหน่อย แล้วก็ขยี้ขยี้มันออก อันที่สามก็คือดินปลูก อันนี้
ร่อนไหมครับ
ร่อนครับ อ่ะ ร่อน ทำอย่างนี้
อันนี้มันร่อนยากหน่อย
เล่นยากหน่อยเพราะว่ามัน มันอาจจะชื้น เราก็จะร่อนเอา
ต่อไปก็ใส่
ที่อันละเอียด
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
และต่อไปก็จะเป็นเพอร์ไลท์ อันนี้เป็นส่วนผสมของดินปลูกเพื่อให้ดินโปร่ง
มันเหมือนโฟมเลย
<laughs> คล้ายๆโฟม แต่ไม่ใช่โฟมนะลูก ทีนี้เราก็จะ คลุกเคล้าเข้ากัน เราก็จะใส่ปุ๋ย
ขอใส่นะครับ
ปุ๋ยมูลไส้เดือนหน่อยนึงนะลูก ไม่ไม่มาก
ปุ๋ยมูลไส้เดือนทำไมมันถึงเรียกชื่อนี้ล่ะครับคุณครู
เพราะว่ามันเป็นมูลไส้เดือน เราก็จะเอามาผสมคลุกเคล้าเข้ากัน
เอาไป <coughs> ไปใส่ต้นไม้งามบ่ซั้น
อืม
ปุ๋ยไส้เดือน
อืม
ลองเบิ่งแล้วใส่ต้นบักพริกต้นอันนี้โอ้ย เขียวงาม
อ่ะ เสร็จแล้ว พอเราได้ดินปลูกได้ที่แล้วนะลูก เราก็จะ เตรียมปลูกเลย อ่ะ เดี๋ยวทำสะอาดที่ปลูกหน่อยลูก
คุณครูครับกระถาง วันนี้เราจะปลูกสามพันเลยเหรอครับ
ทีนี้ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขั้นแรกเราจะต้องใส่ถาด ปลูกสามชนิด นะคะเอาเอาทีละอย่างก่อน
ใส่ถ่านก่อนนะครับ
ใส่ถ่านเข้าไป ถ่านก้อนเล็กเข้าไปเพื่อปิดรูใหญ่ๆก่อน ปิดรูใหญ่ๆ อ่า โอเค ปิดเข้าไป เสร็จแล้วก็จะใส่ แกลบ นะคะ ใส่แกลบ
ใส่ไปเต็มไหมครับ
ไม่ครับ นิดหน่อยเพื่อรองก้น อ่า ใส่ อันนั้นพอแล้ว ต่อไปใส่แกลบ อ่ะ พอก่อนครับ ต่อไปเราก็จะใส่ดินปลูกเข้าไปให้เต็มกระป๋องเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูหาที่ ที่ตัก ที่ตักดินปลูกอยู่ตรงไหน
เห็นมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ เอาตัวนั้นก็ได้นะคะ หนูชอบพวกหนูชอบตัวนี้
ครับ ตักเบาๆลูกเอา
ตักใส่กระถาง
ตักใส่ให้เต็ม เอาให้เต็มเลย อืม ไป ดีมากดีมาก อ่ะ ทีนี้เราจะปลูกอย่างที่หนึ่งก่อน
เอาพัน
เดี๋ยวคุณครูจะให้น้องมั้งลองตัด ตัดพันธุ์ตัดกิ่งพันธุ์ก่อน เดี๋ยวหนูมาลองตัดต้นนี้ ต้นนี้คือริบบิ้นชาลีสีทองนะลูกนะ
คุณครูครับริบบิ้นชาลีสีทองแต่ทำไมมันถึงเป็นสีเขียวล่ะครับ
มันเขียวแต่ว่ามันโดนอยู่ในร่มมากไป ถ้าเราเอาออกแดดมันก็จะออกเป็นสีอ่อนๆเหมือนสีทอง
คุณครูลองตัดให้หนูเป็นดูหนูดูเป็นตัวอย่างหน่อย
อืม อ่ะหนูดูต้นนี้ออกทองทองไหม เออ มันเป็นพันธุ์เดียวกันนะลูกนะ อ่ะ
ครูครับ
ทีนี้ครั้งแรกก่อนที่จะเริ่มปลูกนะลูก เราต้องเลือกกิ่งพันธุ์มันก่อน อันนี้เขาเรียกแม่พันธุ์มันนะ นี้เราจะตัดเอา เอาความยาวประมาณสองนิ้ว ประมาณนี้นะลูกนะ อ่า แต่ก่อนที่เราจะปลูกลงไปเราจะต้อง อ่า นิดนึง ฉีดน้ำนิดนึงเพื่อให้ดินมันชุ่มหน่อยนึงนะลูก ไม่ ไม่ต้องมาก ทีนี้วิธีปลูกเราก็จะเอาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ย อ่า กดลงไปให้มันเป็นรู เห็นไหมครับ เห็นไหม
นะครับ
แล้วหนูก็จะเอากิ่งของเราเสียบลงไป แค่นั้นเอง อ่ะ หนูไม่ต้องตัดยาวมากนะลูก อ่ะ ลองดู ลอง
เข้านี้ไหมครับ
สั้นไป สั้นไปครับ เอาให้ได้กิ่ง ให้ได้ ให้ได้ ให้มันมีขา อืม อันนี้ อันนี้ อ่ะ อ่ะ งั้นคุณครูตัดให้ ให้หนูปลูกแล้วกัน เอาใกล้ๆกันหน่อยลูก เสียบ เสียบใกล้ๆ อย่าให้มันห่างมาก เดี๋ยวมันจะไม่สวย อืม เดี๋ยวมันจะห่างเกิน อ่ะ คุณครูช่วยตัดให้ อ่ะ
แบบนี้ได้ไหมครับ
ได้เก่งมาก หนูเสียบลงไป เสียบรู เออ เอาเข้า ได้ไหม อ่ะ เสียบอีก อ่ะ หนูก็กด
ไม่ต้องแน่นใช่ไหมครับคุณครู
ใช่ครับ มันไม่ชอบให้กดแน่น อืม ดีมาก หนูเก่ง หนูทำเป็น นี่นะลูกนะ ให้มันเป็นรูแล้วหนูก็เอาลงไป แล้วก็กดติดเดียว อ่า ต่อไปนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวคุณครูจะตัดให้ อ่ะ หนูก็ปลูกลงไปเลย ให้ตั้งตรงๆไว้ ให้ยอดมันตั้งตรงไว้ลูก ครับ อ่า เสียบต่อไป ทำรูไว้ เออ นั่นแหละ เสียบรูใหม่ก็ได้ลูก ถ้ามันล้ม บางทีมันอาจจะไม่เข้าตรงที่เราทำรูไว้ อ่านี่ เห็นไหมลูก ทำรูไว้อย่างเงี้ย หนูก็เอาเข้าให้ตรง แล้วก็กดนิดนึง นั่นแหละ หนูยืนได้นะลูก ถ้าหนูถนัดยืนก็ยืนได้ อืม อืม มือเล็กๆทำเก่ง ปลูกเก่ง อย่าลืมเสียบไม้ลูกชิ้นก่อน อ่า เสียบไปตามรูลงไป เออ เด็กจะสายตาดีแล้วก็แม่น อืม อืม นี่เวลาทำนะลูกทำอย่างนี้ นิดนึง
เราต้องเสียบให้เป็นวงกลมรอบๆใช่ไหมครับคุณครู
เสียบ เสียบแล้วก็ให้มันมีรูรู อืม มันจะได้ประคองต้นไม้เรา
เสียบจนเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ อ่ะ ตรงนี้ที่ว่าง นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เสียบตรงนี้ เออ อ่ะ ที่ว่าง เอาให้เต็มเต็มเลยนะ เอาใหม่ครับ เสียบอีกครับ เออ นั่นแหละ เอาลงไปอีก อ่า เอามือนี้ช่วยด้วย
คุณครูไม่ห่วงใช่ไหมครับ
ไม่ครับ ตัดให้เลย เพราะว่าคุณครูตัดให้หนูปลูก เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะลูก มันจะแตกยอดใหม่ ยิ่งจะเยอะขึ้นไปอีก ยิ่งจะสวย ถ้าเราไม่ตัดมันก็ไม่แตกยอด มันก็พุ่มมันก็ไม่สวยนะลูก เต็มไหมครับ เอาให้เต็ม อย่า อย่าให้มีที่ว่างเยอะ เพราะว่าถ้าเผื่อเนาะ ไอ้ต้นไม้โตขึ้นเขาก็จะเต็มกระถาง จะได้ฟูฟู จะได้สวย อืม เอามือกดเข้าไปด้วยนิดนึง อ่า เออ นั่นแหละ หาที่ว่าง เอาใหม่ เอาใหม่ครับ อืม เต็มไหม อืม อืม เก่ง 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 เก่งมาก อืม ตรงนี้เอาอีกหน่อย ตรงนี้ โอเค
แค่นี้พอแล้วเหรอครับ
ทีนี้ เราปลูกให้เต็มเสร็จแล้วเราก็จะฉีดน้ำลงเบาๆ อ่ะ เบาๆนะลูก ฉีดเบาๆ ค่อยๆ อืม อืม เสร็จแล้วเราก็วางไว้ ต่อไปเราก็จะปลูกต้นที่สอง
เอาเป็นพันธุ์สีชมพู
เอาสีชมพูครับ ใส่ถ่านลงไปหน่อย ปิดรูใหญ่ ปิดรูใหญ่ให้มันหน่อย อืม เพื่อที่เวลาเรารดน้ำมันจะระบายน้ำได้ง่าย อ่ะพอ แล้วก็ใส่แกลบตัวนั้น อืม มาใส่ ใส่ให้มันเต็มถาดเลยลูก ให้มันท่วมฐานพอดี โอเค
แค่นี้พอแล้วใช่ไหมครับ
พอแล้วลูก ต่อไปก็ ใส่ดินปลูกเข้าไป ยกขึ้น อ่า
ใส่ให้เต็มไปเลย
โอเค ใส่เต็มเลยครับ เต็มพอดีพอดี
แล้วก็ปะ
อ่ะ จึ๊บ ต้นที่สองเริ่มแล้ว เอาสีชมพู
นู้ครับตัวนี้ก็มี เอาตัวนี้ก็ได้
อ๋อ เอาตรงนี้เนาะ
ครับ
อ่ะ วิธีปลูกก็เหมือนเดิมลูก ตอนแรกเราก็เสียบ อุ้ย เดี๋ยวเริ่มโชยน้ำไปหน่อยจักหน่อย เพื่อให้มันชุ่มๆ จะได้เห็นรูง่ายๆ อ่า ทีนี้เราก็ เห็นรูไหมครับ
เห็นไหม
เออ นั่นแหละ คุณครูจะตัดให้หนู หนูก็เสียบเลย อันนี้เขาจะเล็กหน่อยนะลูก มันไม่เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้มันกิ่งใหญ่ แต่อันนี้มันจะเล็กหน่อย อ่ะ กดสิ เอามือนั้น
อันนี้มันเป็น
เอามือนี้มา
เบเบบีใช่ไหมครับ
มันเป็นกิ่งของมันลูก อืม ไม่ ไม่ต้องลึกมากก็ได้ อ่ะ ประมาณนั้นแหละ อ่า เราต้องทำให้ได้เยอะๆนะ สีนี้มันกิ่งเล็ก สีชมพูมันจะกิ่งเล็กกว่า กว่าสีทอง
ทำให้มีพื้นที่ได้เยอะในการ
ใช่ค่ะ
เจาะ
ใช่ อ่ะ ทำไปลูก เจาะ เจาะไว้ เอาสองมือมาช่วยกัน เอามือนี้มาช่วยบีบ เออ นั่นแหละ ที่ทำ ได้ยัง อ่า เอาลงให้ลึกสักหน่อยนึง อืม เอามือนั้นช่วยด้วย ได้ยัง อืม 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 ตรงไหนที่ยังไม่ได้เจาะก็เจาะให้ครบ เอาให้เต็ม เพราะว่ากระป๋องของเราอ่ะ ให้เต็มกระป๋องเลย ถ้ามันมีที่ว่างมันก็จะไม่ค่อยสวยนะลูก อ่ะ เอามือนั้นมาช่วย อืม ทำสองมือช่วยกัน อ่ะ นั่นแหละ ตรงไหน อ่ะ ไหนอ่ะ เออ เอามือกดสิลูก เออ นั่นแหละ ทำอย่างนั้นแหละ อ่ะ
ตัวนี้เลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่ายครับคุณครู
สีชมพูจะยากกว่าสีทองนิดนึงนะลูก เพราะว่าเขาบอบบาง เขากิ่งเล็ก
เราต้องรดน้ำน้อยๆ
ใช่ค่ะ
เราต้องรดแบบเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่ลูก รดน้ำเบาๆ เขาจะได้ไม่ ไอ้ บางทีถ้ารดเยอะไปรากก็เน่า เราต้องรดวันละครั้งพอ รดตอนเช้า เออ เอาให้ทั่วๆนะลูกนะ คุณครูไม่หวงนะ คุณครูเผยแพร่พันธุ์ให้น้องมั้ง เอาไปปลูกที่บ้านไว้ชมแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อ หนูสามารถปลูกใส่กระป๋องแล้วก็ขายได้เลยนะลูก นะ ถ้าลูกค้ามาถาม ต้นเท่าไหร่คะ หนูก็ขายไปเลยต้นละห้าสิบบาทนะลูกนะ อ่า อืม หนูก็จะสามารถหารายได้ ในระหว่างเรียนนะ ช่วยคุณแม่ลดรายจ่ายนะ อืม นั่นแหละ เอ่อ นี่วันนี้หนูมาปลูกต้นริบบิ้นชาลีเนี่ย หนูได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะลูกนะ หนูเป็นเด็กดีที่รู้จักมาหาประสบการณ์ มาหาความรู้ด้วยการปฏิบัติจริงนะ อันนี้เขาเรียกการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง เพราะว่าเราได้ลงมือปลูก เราได้เรียนรู้ว่าดินปลูกคือใส่อะไรบ้าง เห็นไหมคะ เริ่มสวยแล้ว เริ่มจะเต็มกระถาง อืม ถ้าเผื่อวันข้างหน้าหนูได้ปลูกต้นไม้อะไร หนูก็จะได้รู้ว่า เออ ดินปลูกอันนี้มันเป็นอย่างนี้นะ นี่เอาตรงนี้ด้วยลูก ตรงนี้ด้วย ถ้าถ้าเราตัดปุ๊บแล้วเราก็ปลูกปั๊บแบบนี้มันจะติดง่ายนะ มันจะเป็นง่ายมันจะไม่ตายเพราะว่ามันสด คือเราตัดสดจากต้นแล้วก็ปลูกเลย เราอันนี้กดลงด้วยก็ได้เอออันนี้กดลงด้วยเห็นไหมคะ เรียบร้อยอ่ะแล้วก็
แล้วก็ฉีดน้ำเบาๆ
ฉีดน้ำเบาๆอ่ะหนูลองเบาๆกดกดเออนั่นแหละอ่ะกดกดกดเอาใส่ให้มันทั่วๆเดี๋ยวคุณครูเสริมให้อีกหน่อยตรงนี้นะเต็มหนูรู้ไหมว่าประมาณ สามสี่ วันแค่นั้น มันก็จะเริ่มสดตั้งต้นตั้งตัวขึ้นมาเลยแล้วมันก็จะเริ่มสวยงาม
คุณครูครับทำไมเราต้องฉีดแรงด้วยล่ะครับ
ก็ตัวอันนี้มันคุณครูฉีดเบาๆมันไม่ค่อยออกมันฝืดต่อไปเป็นสีม่วง สีเขียวอมม่วง สีเขียวอมม่วงนี่ปลูกง่ายกว่าสีอื่นเลยลูก
ปลูกง่ายมากเลยใช่ไหม
ง่าย ง่ายมากเลยอ่ะทีนี้เราก็เตรียมดินของเราอ่ะเราใส่เข้าไปตามที่เราเคยเรียน
เทให้มันดูก่อนใช่ไหมครับว่ามันจะ
อ่าพอครับ
ว่าเราจะสามารถ
แล้วก็เอาแกบใส่เข้าไปเอาแกบใส่เข้าไปครับอืมเก่งๆวันนี้มีทักษะเพิ่มมากขึ้นทำไมเราต้องใส่แกบกับถ่านเพื่อให้มีที่ระบายน้ำออกได้ง่ายๆต้นไม้จะไม่
ปิดดินได้ แค่นี้พอแล้วใช่ไหม
อ่าอาจจะได้ไม่แฉะ
ต่อไปก็ใส่ดินเขาเรียกว่าดินอะไรครับ
ครับ อันนี้ก็คือดินปลูกของริบบิ้นชาลีเอาขึ้นมาเออนั่นแหละ
คุณครูครับทำไมริบบิ้นชาลีสีเขียวทำไมต้องปลูกเอ่อทำไมต้องปลูกง่ายกว่าพันธุ์อื่นๆล่ะครับ
เอ่อมันเจริญเติบโตง่ายกว่าสีอื่นเพราะว่ามันเป็นสีเขียวสดนะลูกแต่อันนี้มันสีชมพูมันมันจะตั้งตัวช้าเดี๋ยวโรยน้ำนิดนึงลูกโรยน้ำนิดนึงฉีดเบาๆ ครับ ให้มันทั่วๆหน่อยคุณครูช่วยคุณครูช่วยลูก โอเค นะเตรียมตัวนะ เดี๋ยวครูจะตัดให้ อ่าสีเขียวนี่แหละจะง่ายมาก
เพราะว่าอะไรเหรอคะคุณครู
อ่า มันเจริญเติบโตง่ายลูก ช่วยจะได้ดู อ่ะเสียบลงไป อุ้ยทำไมแข็งแรงดีมากเลย รู้สึกว่ากิ่งสีเขียวจะแข็งแรงมากเห็นไหมพอเสียบลงตั้งตัวปั๊บปั๊บเลย
ไม่เหมือนสีอื่นๆเลย
ครับ อืม เนาะ สีอื่นๆเหมือนจะอ่อนๆ เออ
คือบ่เอาตัวหย่อนๆลงพู้น
เอานี้แหละเสียบง่าย เอามือนี้แล้วก็เสียบเข้าไปในมือ หยิบเอา ค่อยๆทำไม่ต้องรีบ ปลูกง่ายไหมครับ
ปลูกง่ายมากเลยครับ
อืม
แต่เราเสียเวลากับการ เสียบ
<laughs> เนี่ยคุณครูก็ว่าอยู่นะ เด็กปสามเท่าหนูเนี่ยสามารถปลูก ต้นไม้ได้ เก่งอยู่นะ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะคะ อ่า นี่เราสามารถที่จะ ทำเพิ่มจำนวนเยอะๆ เพิ่มจำนวนเยอะๆ แล้วเราก็ขาย ขายได้นะลูกนะ กระถางขนาดนี้ห้าสิบบาทไปเลย นะ
ราคาถูกมากเลย
อืม แล้วมันก็สวยด้วย แล้วมันก็สวยด้วย มี มีเพื่อนคุณครูโรงเรียนคุณครูน่ะ เขาก็ชอบชอบริบบิ้นชาลี เขายังปลูกไม่เก่งเลย ต้องได้มาเรียนปลูกแบบน้องมั้งนะลูก เนาะ
ครับ
อืม คนที่ชอบต้นไม้น่ะจะทำให้เป็นคนอารมณ์ดี จิตใจดี
เดี๋ยวก็ว่าอยู่นะครับว่าคุณครูทำไมอารมณ์ดี
เพราะว่าคุณครูชอบต้นไม้มากเลย
จากที่เกษียณไปแล้วก็คุณครูก็ชอบต้นไม้เลย
ค่ะ ก็มาปลูก
อยู่บ้านอยู่บ้านคงจะเหงาใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ได้เจอพวกเด็กๆ ก็เหงา ก็เลยหางานทำ ก็มาปลูกต้นไม้นี่แหละลูกพอหนูมาเจอหนูก็ยังชอบกับครูเลยเนาะ
มัน
อืม
<laughs>
มันเป็นพืชมงคลตัวละลูก มงคล มงคลเพิ่มพูนบารมี มีคนอยากชมอยากมาดูมาอันนี้
เราให้มันเต็ม ให้ ให้มีที่ว่างน้อยที่สุด
เขามาเบิ่งเขามาเบิ่งเรื่อยเดะ ลางคนเขาสิชอบ เขาสิเก็บเอาซื้อเอาเลยเหมาไปเลย ผู้ลางคนเขามักชอบ เขาชอบเขาปลูก <coughs> มันงามมันเขียว เขียวไปมันสิเขียวไปเบิด บ่แห้งบ่แล้ง
คุณครูครับเราต้องทำยังไงเหรอครับให้มันแบบย้อยๆลงมาแบบนี้เหรอครับ
ครับ
อืม
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรลูกเพียงแต่เราวางไว้ แล้วมันนานเข้ามันก็จะย้อยลงไปเลย เพราะว่ามันจะยาวลงไปนะ เห็นไหมตรงเนี้ย ตอนแรกก็ไม่มี พอ พอเวลาผ่านไปมันก็จะย้อยลงของมันเอง เราไม่ต้องทำอะไรมันเลยครับ
อ๋อคุณครูครับแค่นี้ได้ยังครับ
อืม เต็ม เต็มหรือยัง เอาให้เต็มเต็มเลยลูก อืม เอาให้เต็มเต็มมันจะได้ฟูไวๆ จะได้สวยไวๆ
<coughs>
อันนี้สีนี้จะปลูกง่ายมันแข็งดี ตรงนี้หน่อยลูก อืม
เป็นพืชมงคล
แล้วก็ตบตบเบาๆ ให้ ให้รากมันลงไปดีๆ เบาๆ โอเคไหม
ปลูกบ่ทันแล้วก็มีแต่เสร็จกับเสร็จ
<laughs>
โอ้ย
มันสกปรก
โอเค
อ่ะ เสร็จแล้วสามสีนะลูกนะ วันนี้
คุณครูจะให้หนูกลับไปสามสีเลยใช่ไหมครับ
สามสีเลยครับ วันนี้หนูเก่งมาก หนูเก่งมาก หนูสามารถปลูกริบบิ้นชาลี อันนี้สีอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อ
อันนี้สีทอง
สีทอง
บ้านอยู่
อันนี้
สีชมพูหรือสีม่วง
ชมพู อันนี้
อันนี้เป็นสีเขียวอมม่วง
เขียว โอ้ สุดยอด
ฮะ
น้องมั้งเก่งมากเลย คุณครูขอมอบรางวัลให้ อ่ะ หนูยืนขึ้นหน่อยรับรางวัล อ่ะเดี๋ยวคุณครูใส่กล่องให้นะลูกแต่ตอนนี้ถือไว้ก่อนอ่ะอ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาเอามันสิหลุดมือย้านมันหลุดมือเดะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้า เราก็จะมาปลูกอีกนะลูกนะเดี๋ยวหนูก็ค่อยๆดูบ้านเรามีต้นไม้หลายพันมาก หลากหลายทั้งกุหลาบหินทั้งแคคตัสทั้งพืชใบพืชดอก หนูชอบอะไรหนูก็มาบอกครูแล้วครูก็จะพาปลูกนะลูกนะอ่ะวันนี้จบแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ